ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2565 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ บรรยากาศเทศบาลตำบลบ้านใหม่ต้อนรับ Nicholas Mickelson โดยงานนี้เทศบาลตำบลบ้านใหม่จังหวัดพิษณุโลกให้การต้อนรับลูกโซ่ Nicholas Mickelson ลูกหลานของตำบลบ้านใหม่หลังจากที่มีชื่อติดทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในศึกชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานที่ผ่านมา สำหรับทาง Nicholas Mickelson แบ็คขวาจอมบุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย 22 ปีเจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตรปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ของโอเดเซ่บีเคทีมในลีกสูงสุดของทางเดนมาร์กผ่านการติดทีมชาตินอร์เวย์มาแล้วทุกชุดเริ่มจากชุด U16 ปี U17 ปี U18 ปี U19 ปี U20 ปีและก็ U21 ปีสุดท้ายเขาตัดสินใจเลือกเล่นกับทางทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลชุด U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 พร้อมกับสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมบนเวทีเอเชียที่สำคัญ Nicholas Mickelson ประกาศแล้วว่าจะเลือกเล่นกับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่กันอีกด้วยในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของเจ้าลูกโซ่คนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สะเทือนไทยลีก MOF คว้าดาบิดโบรเซล่ามาร่วมทัพ โดยสโมสร MOF อาคัสตอมลาดกระบังเซอร์ไพรส์คว้าตัวดาบิดโบรเซล่าได้รับกัปตันการท่าเรือ FC เสริมแก่งลุยฤดูกาล 2022 ซึ่งเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวสเปนิชวัย 32 ปีไม่ได้อยู่ในโผการทำทีมของกุนซือใหม่ของสิงห์เจ้าท่าในฤดูกาลหน้าพร้อมกับเตรียมจะถูกส่งตัวลุยศึกไทยลีก 2 กับสโมสร MOF คัสตอมลาดกระบังเป็นการปิดฉากการค้าแข้งแนวรับชาวสเปนรายนี้ตลอด 7 ปีบนถิ่นคลองเตย เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ IDNS ตีข่าวใหญ่ส่งชินตายังลุย U19 ปีเจ้าแชมป์จากไทยให้จงได้ โดยทำเอาทัพช้างศึกงานเข้ากันอีกครั้งเมื่อทางอินโดนีเซียตีข่าวใหญ่พวกเขาส่งชินตายังคุมทัพอินโดนีเซียชุด U19 ปีด้วยตนเองเพื่อที่จะเอาแชมป์ AFF U19 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันกันขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 2 ถึง 15 กรกฎาคมนี้โดยทางอินโดอยู่กลุ่ม A ร่วมสายทีมชาติไทยเวียดนามเมียนมาบรูไนและก็ฟิลิปปินส์ส่วนทีมในกลุ่ม B นั้นประกอบไปด้วยมาเลเซียสปป.ลาวติมอร์เลสเตกัมพูชาและก็สิงคโปร์นะทางนี้ชินแตยังจะวางรากฐานระบบฟุตบอลเยาวชนให้กับทางอินโดนีเซียเริ่มจากชุด U19 ปี U23 ปีและก็ทีมชุดใหญ่ที่สำคัญชินแตยังนั้นเพิ่งจะพาทีมชาติอินโดนีเซียชุดใหญ่ถล่มเอาชนะเนปาลไปถึง 7-0 คว้าตั๋วประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2023 การมาในครั้งนี้ของชินแตยังในชุด U19 ปี ถือว่าเป็นงานยากสำหรับทางทีมชาติไทยซะแล้วในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ต้องปรับปรุง 4 ปัญหาใหญ่ตรงประเด็นในแง่ของการบริหารที่ช้างศึกต้องแก้ไขนะ โดยจบการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่แม้ว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียได้เป็นสมัยที่ 8 และเป็น 2 สมัยติดต่อกัน จากการเข้ารอบฐานะ 1 ใน 5 ทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดจากทั้งหมด 6 กลุ่ม แต่ทว่าด้วยผลงานที่หากแยกออกมาเป็นรายนัด หรือนักเตะแบบรายบุคคลรวมไปถึงแท็กติกของโค้ชนั้น ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังพอสมควร จากมุมมองของสื่อมวลชนและก็แฟนบอลไปทั่วไปนะฮะ ซึ่งการเก็บชัยชนะเหนือมันดีฟไป 3-0 ตามมาด้วยชนะศรีลังกาไป 2-0 สองชาติที่มีอันดับต่ำกว่าทีมชาติไทย ค่อนข้างจะมากใน 2 เกมแรก ก่อนจะพ่ายแพ้อุซเบกิสถานไป 0-2 ชนิดที่ภาพรวมของเกมสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ย่อมบ่งบอกถึงอะไรบางอย่างที่สะท้อนการพัฒนาของทีมชาติไทย ที่ยังไม่สามารถจะก้าวขึ้นไปเทียบกับทีมระดับเอเชียได้จริงๆ และงานนี้เราจะขอทุกท่านนะฮะพาทุกท่านไปชมบทวิเคราะห์ 4 ปัญหาแบบชัดๆ ตรงประเด็น ในแง่ของการบริหารการจัดการช้างศึกที่ต้องแก้ไขโดยด่วน ในกันนี้เริ่มกันที่1กันก่อนก็แล้วกัน Direction และความคาดหวังของทัวร์นาเมนต์ต่างๆสำหรับสิ่งแรกที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลต้องวางให้ชัดเจนก็คือ Direction และความคาดหวังของทีมชาติไทยในชุดต่างๆ ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ทั้งหมดนี้ เพราะในปัจจุบันทีมชาติไทยในทุกชุดนั้น มีโปรแกรมการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเยอะ และก็ทับซ้อนกันมาก ทั้งในระดับเอเชียและก็ระดับอาเซียน โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่นอกเหนือจากศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ที่วนเวียนมาในทุก 4 ปีแล้ว ยังมีการแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชิงแชมป์อาเซียนในทุกๆ 2 ปีกันอีกด้วย นี่ยังไม่นับรวมเวลาของ FIFA Day ที่ต้องมีการจัดหาแมตช์อุ่นเครื่องอีกครั้ง ต้องวางให้ชัดเจนนะว่าแต่ละทัวร์นาเมนต์จะวางเป้าหมายอย่างไร และจะใช้ผู้เล่นแบบไหนเข้าแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศึกอาเซียนครับ ที่เริ่มจะมีการพูดคุยถึงการมองข้ามอาเซียน และส่งผู้เล่นชุดผสม กับดาวรุ่งไปแข่งขันกันมากขึ้น มากกว่าที่จะจัดเต็มทุกครั้ง และก็สุ่มเสี่ยงกับการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักในครั้งนี้ ส่วนชุดอายุไม่เกิน 23 ปีต้องวาง direction ให้ชัดเจน ว่าจะใช้ทัวร์นาเมนต์ไหนทำเพื่ออะไรกันบ้าง เพราะหากจะเต็มทุกทัวร์นาเมนต์คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เนื่องจากชุดอายุไม่เกิน 23 ปี มีทั้งชิงแชมป์เอเชีย ที่แข่งขันทุก 2 ปี และหากนับรอบรวมคัดเลือกก็จะมีทุกปีเลยทีเดียวนะฮะ ตามมาด้วยชุด U23 ปี ชิงแชมป์อาเซียนที่เตรียมจะกลับมาแข่งขันทุกปี แถมยังมีทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาที่ทีมชาติไทยได้เข้าร่วมอย่างแน่นอน ซึ่งใช้ชุดอายุไม่เกิน 23 ปี เข้าแข่งขันทั้งซีเกมที่แข่งขันทุก 2 ปี และก็เอเชียนเกมที่แข่งขันทุก 4 ปีอีกด้วย ยังไม่นับทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่มักจะถูกเชิญไปร่วมแข่งขันแทบทุกปี เช่นฟุตบอลดูไบคัพเป็นต้น ซึ่งนักเตะชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ถือเป็นชุดที่สำคัญที่เตรียมต่อยอดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ก็จำเป็นต้องมีแผนงานรองรับชัดเจน วางเป้าหมายของแต่ละทัวร์นาเมนต์ให้ชัดเจน จะเข้าแข่งขันแต่ละครั้งด้วยชุดไหน และมีความคาดหวังอย่างไรทัวร์นาเมนต์นั้นๆ เพื่อจะมองถึงการพัฒนาที่ยั่งยืน ควบคู่ไปกับความคาดหวังในการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 2 โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในประเทศ สิ่งที่ต่อยอดจากการวางเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ละทัวร์นาเมนต์และทุกชุดนั้นก็คือการจัดโปรแกรมฟุตบอลภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกหรือฟุตบอลถ้วยที่ต้องสอดคล้องกับโปรแกรมของทีมชาติได้แล้วเพราะนั้นควรจะมีแนวทางชัดเจนว่าทัวร์นาเมนต์ไหนที่เราจะต้องพักลีกเพื่อเปิดทางให้กับทางทีมชาติไทยไปแข่งขันกันได้ เช่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายในทุกๆ 4 ปี หากแข่งช่วงต้นปี หรืออาเซียนคัพในทุกๆ 2 ปี ที่มักจะแข่งขันในช่วงปลายปี รวมไปถึงเอเชียนเกมที่แข่งขันทุกๆ 4 ปี ส่วนทัวร์นาเมนต์ไหนที่เรานั้นจะไม่หยุดลีกก็ต้องมีแนวทางชัดเจนและก็หนักแน่น เช่นซีเกมชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก รวมไปถึงU23 ปีชิงแชมป์อาเซียนไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาใกล้แข่งขันด้วยศักดิ์ศรีหรือเป้าหมายที่วางไว้สูงเหนือการพัฒนาอย่างยั่งยืนต้องทำให้มีการขยับลีกกันอีกและส่งผลต่อการเตรียมทีมรวมถึงส่งผลกระทบต่อสโมสรต่างๆทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวโดยโปรแกรมภายในประเทศต้องจัดตารางให้ชัดเจนและมีรูปแบบที่เสถียรในแต่ละซีซั่นให้จบได้ไม่ใช่มาหลบมาหลีกมาปรับมาเปลี่ยนในช่วงก่อนทัวร์นาเมนต์ไม่กี่วันเช่นเดิม ต่อมาข้อที่ 3 การเตรียมทีมที่เป็นรูปธรรมในแต่ละทัวร์นาเมนต์เมื่อวางเป้าหมายชัดเจนและจัดโปรแกรมได้สอดคล้องอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นปัญหามาโดยตลอดก็จะถูกคลี่คลายลงไปโดยปริยายนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของการเตรียมทีมสำหรับการเตรียมทีมทีมชาติไทยในแต่ละทัวร์นาเมนต์ในช่วงหลังมักจะเจอกับปัญหาเวลาเตรียมทีมที่น้อยเกินไปซึ่งก็เป็นผลมาจากการปรับเปลี่ยนโปรแกรมกระทันหันการจัดสรรโปรแกรมที่บีบรัดมากจนเกินไปทำให้หลายทัวร์นาเมนต์ทีมชาติไทยมีเวลาเตรียมทีมเพียงแค่ไม่ถึงสัปดาห์บางทัวร์นาเมนต์มีเวลาได้ซ้อมร่วมกันเพียงแค่1วันเท่านั้นและนักเตะบางรายเพิ่งจะเจอกันครั้งแรกก็ตอนจะขึ้นเครื่องบินไปแข่งขันด้วยซ้ำไปนะฮะและเมื่อมีเวลาซ้อมร่วมกันเช่นนี้ก็ยากที่จะลงลึกถึงแท็กติกและก็รายละเอียดของการตั้งเซฟการรับหรือการเซตเกมบุกได้สุดท้ายแล้วเมื่อผลงานมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังโค้ชและนักเตะก็โดนวิจารณ์อย่างหนักแต่หากมองลึกๆแล้วแท้จริงแล้วปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากการไม่ได้มีเวลาซ้อมร่วมกันไม่ได้มีเวลาเตรียมทีมนี่แหละครับ และสุดท้ายข้อที่ 4 ทีมงานสตาฟที่เพียงพอในแต่ละทัวร์นาเมนต์ยังคงเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่มักจะได้ยินมาจากนักฟุตบอลอยู่เสมอทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยบ้างในบางตำแหน่งยังไม่มีเพียงพอโดยเฉพาะตำแหน่งของนักกายภาพที่ดูแลเรื่องการฟื้นฟูร่างกายนักกีฬาหลังการแข่งขัน โดยปัจจุบันทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยตำแหน่งนักกายภาพนั้นมักจะมีเพียงแค่1หรือ2คนตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ที่ต้องดูแลนักกีฬามากกว่า 20 คน และเมื่อจบการแข่งขัน 1 แมตช์จะมีนักกีฬาที่ต้องเข้ารับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อต้องนวดผ่อนคลายราวประมาณ 15 ถึง 16 คนไม่นับตัวที่อาจจะมีอาการล้าหรือเจ็บจากการฝึกซ้อม ซึ่งพักหลังนี้จะเห็นได้ว่าทัวร์นาเมนต์ต่างๆของทีมชาติไทยมักจะมีผลงานที่ไม่ดีนักในเกมสุดท้าย เช่นล่าสุดเริ่มจากแมตช์อุ่นเครื่องประเทศไทย สุดเกมสุดท้ายก็แพ้บาห์เรน 1-2 ตามมาด้วยU23 ปี ชิงแชมป์เอเชีย 2022 เกมสุดท้ายก็แพ้เกาหลีใต้ไป 0-1 และล่าสุดศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบสุดท้ายเกมสุดท้ายก็แพ้อุซเบกิสถานไป 2-0 มาหมาดๆนี่เอง และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ